จุดแวะหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก่อนถึงบ้านอ่าวคราม ก็คือ อ่าวลก แพะกับลกกำตอนนี้เรามาอยู่ที่ลกกำเดี๋ยวพาไปดูว่าวิวทิวทัศน์ นะครับ ที่เป็นชายหาด มันสวยงามน่าพิรมใจขนาดไหน ครับอีก หนึ่งจุดหมุดหมายปลายทางสำคัญ ของ แหล่งท่องเที่ยวนะครับโดยชุมชนของจังหวัดชุมพร ก็คือ บ้านอ่าวครามทั้ง บรรยากาศอาหารการกินที่พักในลักษณะของโฮมสเตย์ โฮมสเตย์หนึ่งที่มีความสำคัญและก็สัมพันธ์กับ เครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนก็คือแดนโดมโฮมสเตย์ครับ ใน บรรยากาศของแดนโดมโฮมสเตย์เนี่ยก็จะมี จุดชมวิวเป็นภูมิทัศน์ทาง ธรรมชาติที่สำคัญนะครับแล้วก็จะมี กิจกรรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาแล้วมัก จะได้ประกอบกันนะครับก็คือ บาร์หมึก นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถประกอบกิจกรรมดำน้ำตื้นนะครับที่ ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรนะครับแล้วก็ได้เดิน ชมวิถีชีวิตชุมชน ประมงชายฝั่ง ที่สำคัญก็คืออาหารทะเลสดใหม่ทั้งหมึก กุ้งหอย ปู เชื่อมโยงกับ ธนาคารปูม้านะครับ ที่ทางชุมชนเองก็ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร ในการดูแลทรัพยากร แล้วก็มีแนวคิดในเรื่องของการ ใช้ร่วมกันอย่างยั่งยืน